พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้บัญญัติอย่างนั้นไม่ใช่เอาสะดวกอีกเหมือนกันนะเออฤกษ์ยามของพระผู้มีพระภาคเห็นไหมเวลาอาตมาถามว่าศาสดาบัญญัติอะไรโยมจะไม่ทราบกันนี่คือปัญหาของชาวพุทธ บอกแต่อาจารย์เราบอกอย่างนี้แต่ศาสดาผู้เป็น คนบัญญัติครั้งแรกเป็นสัพพัญญูเป็นบรมครูของอาจารย์เราอีกทีหนึ่ง ถ่ายทอดกันมารุ่นต่อรุ่นได้พูดไว้อย่างไรเราไม่มีองค์ความรู้ตรงนี้นี่แหละองค์ความรู้ที่อยากจะมอบให้พวกเราเพื่อให้พวกเราเนี่ยไปถ่ายทอดต่อ ให้กับเยาวชนทุกคนนะเพราะพวกเราเป็น เป็นแหล่งเป็นฐานข้อมูลใหญ่ที่จะสืบทอดกันต่อไปนะอ่า นั้น ฤกษ์ดียามดีมงคลดีเนี่ยพระผู้มีพระภาคไม่ได้บอกว่าเอาฤกษ์สะดวกเลย พระองค์บอกว่าอย่างไรสัตว์เหล่าใดประพฤติกายสุจริต วจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเช้าเช้านั้นก็เป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดี เห็นไหม เวลากลางวันเวลาเย็นก็เช่นเดียวกันนี่คือฤกษ์ยามของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเรา นะ อืม เนี่ยโยมดูพระสูตรนี้ สัตว์ทั้งหลายประพฤติชอบในเวลาใดเวลา